จากรายงานทางวิทยาศาสตร์พบว่าปี 2070 โลกจะร้อนเกินกว่ามนุษย์จะอยู่อาศัย คน Gen S เท่านั้นที่จะช่วยโลกใบนี้ได้
ผมถูกมอบหมายให้หาคำตอบ ว่าคน Gen S คือใคร และนี่คือเรื่องราวการค้นหาคำตอบของผม พ่อยืมคอมนะครับ ใครรู้บ้างว่า Gen S คือใคร ไม่รู้อ่ะ ใครรู้บ้างครับว่า Gen S คือใครลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
เฮ้ยตัวแสบ กินให้หมดนะ กลางคืนก็ไม่รู้จักนอน
Gen S คือใคร พี่ครับเอานมสดเย็นแก้วหนึ่งครับ
น้ำสดเย็นได้แล้ว
ขอบคุณครับ Gen S เหรอ
วิ ลองอันนี้ลองอันนี้
ตัวนี้ดูน่ะ
Gen S
เฉด Natty 2000 Y2K มาก
เอาอันนี้ โอ้
เอ๊ะ อย่าลืมถอดปลั๊กทีวีด้วยนะ
Gen S Gen S เฮ้ย
กินให้หมดนะ
นี่แหละ Gen S นี่ก็ Gen S
อย่าลืมถอดปลั๊กทีวีด้วย
นี่ก็ Gen S เพราะ Gen S มันไม่ใช่แค่ Generation มันเป็นยิ่งกว่าเรื่องของวัย มันคือไลฟ์สไตล์ที่จะ generate sustainability ไลฟ์สไตล์ที่จะช่วยให้โลกยั่งยืน นิวตันบอกไว้ หากเราจะไปข้างหน้า ต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลัง แต่ผมคิดว่าเราเริ่มง่ายๆ ที่ทิ้งขยะให้ถูกถังดีกว่าครับ เย้ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็มีวิธีการที่เราสามารถดูแลโลกใบนี้ไปด้วยกันได้ รู้ไหมทำไมผมถึงรับงานนี้ ทำไมต้องเป็นผม
เพราะพวกพี่ เชื่อในอนาคต
ตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่า โลกที่ยั่งยืนเกิดขึ้นได้จากทุกคน ทุกคนคืออนาคต คือ Generation Sustainability
GenS คนเจนใหม่ หัวใจยั่งยืน มาร่วมค้นหาความเป็น GenS ในตัวคุณได้ที่ www.gcgens.com
GC Chemistry for Better Living.